ไปไหนกันเนี่ย
โทรมา
อ๋อ อย่างนี้ ไม่น่าไปดีๆแน่ๆ ไปเที่ยวไหนคะช้าง
ไปพัทยาค่ะ
ไปขายหี
ฟรี ไปพัทยาค่ะ
ไม่ใช่ไปลำปางเหรอคะ
เบื่อ
อ้าว อ่า เรามารับชะนีเพิ่มอีกสองอัตรา เหมือนแรงงานพม่า
สี
มึงเป็นอะไรเนี่ย
คนสวย อายุมาหน่อย
ละครกำลังจะเริ่ม
ละครลิง
หมอลำหมอลำ หมอลำ หมอลำ อ่ะ พาคนท้องมาเที่ยวจ้า
โอ้ย เมือง เมือง ทำไรอ่ะ
ต่อแถวทำบุญมั้ง
อีดอก จะมาทำบุญอะไรตอนนี้
วันนี้คนเยอะมากเลยจ้า ห่อนแต่ห่อนมาก
แล้วไง
วันนี้เราอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์เมืองไทย
ดีดีพ่อง
<laughs> อะไรนะ
ดิสนีย์พ่องสิ
ดิสนีย์แลนด์
เมือง ทำอะไรอ่ะ พนมมือเหรอขอทานเหรอ ขอทานเหรอ
นี่เขาเอาแบบว่าสามฝาโค้กแฟนต้าสไปซ์ลดบัตรรวมเครื่องเล่นจากห้าร้อยเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วย
เออ
ที่กูซีเนี่ยมากันแปดคนยี่สิบสี่ฝา
โฆษณาโฆษณา
แดกกันจนเบาหวานขึ้นอ่ะ
ไหนลำอวยพรดิ
เราไม่ได้เราไม่เป็น
เชิญพาควันเออเป็นไรอะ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 
มันเจ้าเอ้ยเอ้ย
เธอ ฮัลโหล มองไม่เห็น หันมาไอ้ห้อย ใครตุ๊ด
อุ้ยตรงนี้สวยอยากลงนะตุ่ม โอ้โหอยู่กับตุ่มแนมน้อยเดียวเอง ก็อยู่ตรงนั้นพอดี
อะไร โอ้โห
ใครอัพ story แท็กมาให้
หลัง
Hey you.
สวัสดีครับสาวๆ Cute Girl วันนี้มาทำอะไรกันเหรอฮะ
ไปดูปลาการ์ตูน
อ่า อันนี้คือแมวน้ำนะฮะโอ้ดูชุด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 
เลยเรียกแมวน้ำอะ สิงโตทะเลก็ว่าไป
โอ้แรงอย่าพูดพี่จิตใจนอน
อุ้ยแหนม
แล้วข้างหลังถอดเสื้ออยู่นะ เซ็กซี่
หวัดดีจ้ะเพื่อนสาว
อีบอสถ้ามึงลงนะ มึงโดนกู
ไม่ลง
นั้นน่ะกูจะหล่าเลยล่ะขาใหญ่ๆหมอยมึงอะเอาสิ
ชุดไปเดินตลาด
ไปไหนเอ่ย
พี่เบิร์ดกับพี่เบิร์ดน่าร้องเพลงอันนั้นอะ อะไรที่มันแย่งสามีกันอะ
คือกำลังแบบ คิดว่าชุดไปกินข้าววันนี้มันมันมันดูมันดูแบบธรรมดาไปอะเรามีความรู้สึกว่าแบบ
คือเราไม่มี
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้านั้นก็คือ เล่นไม่เป็นคนนี้ก็เลยอุ๊ยเลซี่และนั่นก็จะไปประกวดเดอะวอยซ์ อีโบทำไมไม่เริ่มมา